รอทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบไมค์หนึ่งครับผมไมค์ K35 ไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ไมค์ตัวที่หนึ่งนะ ส่วนนี้คือไมค์ตัวที่สองนะครับ ไมค์ที่สองนี่เปิด mute ไว้ก็คือไฟสีเขียวจะกระพริบนะฮะ สังเกตดูไฟสีเขียวจะกระพริบ แต่ถ้าไมค์หนึ่งเนี่ย ถ้าใช้งานอยู่ไฟสีเขียวมันจะติดค้างไว้นะฮะ ติดค้าง มาทดสอบกันว่าระยะที่ประมาณสัก 10 เมตรกว่าๆจะได้ยินเสียงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวติดไว้ที่ปกเสื้อแล้วกัน อ่ะติดไว้ที่ปกเสื้อนะครับ ทดสอบไมค์ตัวที่1ไมค์ K35 นะครับ ไมค์ตัวที่1เปิดไว้ แล้วก็พูดปกติติดที่ปกเสื้อนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเค เดี๋ยวทดสอบตัวที่2ต่อนะครับจะกด mute ไมค์ตัวที่1ไว้ กดครั้งหนึ่งไฟสว่างนะครับ ทดสอบไมค์2นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบไมค์ตัวที่2ไมค์ K35 นะครับไมค์ wireless ไมค์ไร้สายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ติดปกเสื้อพูดปกตินะครับ ทดสอบกับโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้เป็นไมค์ K35 นะครับ ตัวรับสัญญาณ เปิดโหมดสีฟ้า เปิดโหมดสีฟ้านะครับ ถ้าสีฟ้าเข้มจะเป็นโหมด mute นะคือตัดเสียงนั่นเองนะล1 2 3 4 5 9 0โอเค นี่การพูดปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ โอ้ร้อน แล้วก็ mute ไว้เลย ทั้งสองตัวกดหนึ่งครั้งปึ๊บ